รู้สึกว่าอีเขมรเนี่ย จะออกคลิปว่าคนไทยเป็นกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะ กะหรี่บ้านมึงนะก็เยอะจ้ะอีเขมร ขอทานก็เยอะ นะ กูเห็นทุกประเทศก็มีกะหรี่ทั้งนั้นแหละ ฮะ ถามจริงๆเถอะ มึงคิดว่าเขมรไม่มีกะหรี่เหรอจ๊ะ ฮะ มีทั้งอายบายมุก กูเห็นฮุนเซนนะมันแดกหรูดูดีวายขวดเท่าไหร่ แต่ประชาชนมันโคตรจะลำบากและยากจน นะ อยากจะฝากไปบอกถึงส่งแชร์ไปถึงอีเขมร อีขแม เนาะกะหรี่ประเทศมึงก็เยอะ เข้าใจไหมจ๊ะ มาประเทศไทยไม่ต้องขอทานขอเงินทั้งกะหรี่ตัดขาตัดแข้งตัวเอง นะถ้าประเทศไทยไม่ดีมึงอย่าพูดภาษาไทยและภาษาเขมรนี่มีใครก็อยากพูดเลยอีควาย เพราะว่าไม่ใช่นานาชาติมันไม่จำเป็นนะ แล้วถ้าประเทศมึงดีมึงกลับไปมึงอย่ารับลอกเข้ามา กูเนี่ยอยากจะให้ประเทศไทยบึ้มมึงทั้งประเทศเลยเนี่ย เฮ้ แล้วต่อไปนี้นะคะ ทำเราน่าสงสารแต่ประชาชนทั่วโลกประชาชนประชากรทั่วโลกทุกประเทศเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วว่าพวกมึงนะโกหก ตอแหล เนี่ยเป็นประเทศที่ตอแหลเก่งๆแล้วโกหกก็เก่งๆเขมรเนี่ยนะคะแชร์ไปเลยค่ะแชร์ไปเยอะๆกูเห็นว่าประชาชนว่าทหารไทยจัง แถมแถมนี่อยากจะเอาแผ่นดินเขา ควายเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยผืนแผ่นดินไทยเนี่ย เขาให้โอกาสพวกมึงมานานแล้วแต่พวกมึงมันทรยศชาติประเทศกูเขาก็เลยยึดคืนกันทั้งหมด ให้พวกมึงลำบาก กูสะใจมากเลยต่อไปนี้ประเทศกูอีกประเทศหนึ่งจะล้อมรั้ว ไม่ให้ประเทศมึงเข้ามาเหมือนเวียดนามกูอยากจะรู้นะ นะคะมึงอย่าบอกนะคะอีพวกอีตอแหลที่เป็นเมียน้อยฮุนเซนนะไม่ใช่กะหรี่เขมรหรือไงเฮ้ยอีควาย เมียน้อยเยอะแยะนะแต่พวกมึงก็ชอบเป็นเมียน้อยด้วยเห็นไหมอีขแม อย่าทำมาว่าคนไทยเนาะกะหรี่มีทั่วโลกไม่ใช่ประเทศกูหรอกประเทศมึงก็เยอะแยะเห็นไหมเนี่ย ถ้าประเทศมึงดีจริงจะมีใครอยากเป็นเมียน้อยฮุนเซนไหมโถ ไอ้ฮุนเซนมีแต่รวยพวกมึงก็โง่ทำให้มันสบายไปเถอะ นะฮะถ้าประเทศมึงดีจริงเนี่ยมึงคงไม่ใช้ภาษาไทยหรอกนะมึงว่าพวกกูเคมวัฒนธรรมมึงอย่างนั้นอย่างนี้ มึงนั่นแหละเคมทั้งภาษาเคมทั้งวัฒนธรรมเจ้ายังต้องกราบเอ๊ะฮุนเซนบล็อกบล็อกแบล็กแบล็กแบล็กตาย เนาะอีกแม่ส่งไปเยอะๆนะคะให้มันรู้ว่าประเทศมันน่ะโคตรเลวทุกช่วงนะคะ ลองดูซิ ว่าจะได้กินดีอยู่ดีไหมบอการศึกษารับดีบอ